เออ อ่า ครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวนี้จะมาสอนวิธีการใส่ยางแบบง่ายๆนะครับ
ไม่หรอก
อย่าง ใช่แล้วอาจารย์ใช่แล้ว
ลองดูนะ อินเดียนะ ดูโป๊ะป้าโป๊ะป้า
เดี๋ยวจะโซวิชามารนะครับ วิชานี้ร่ำเรียนมาจากวัดเส้าหลิน มันไม่เข้านะครับของใหม่มันฟิตนะครับ
แม่มีประโยชน์ได้นี่
เรียบร้อยนะครับเสร็จไปแล้วนะครับเส้นหนึ่งนะครับผม อันนี้คือขอบขอบยางนะครับ
เท่าไหร่อะเท่าไหร่
เดี๋ยวใส่น้ำมนต์นะตรงขอบนะ
เท่าไหร่อะสองพันห้า
ฮะ
ได้ผิด ได้
ฮะ สี่แล้วเหรอ
ไปเลยอาจารย์สองร้อยไม่แตกหรอก มีข้างๆไม่ต้องกลัว
บุ้ง
แค่เหรอ
โอ้ฝาดอนเลยว่ะจาน
เออว่ะ ฟ้าก็ขาด
ฝาเด้งออกเลยอ่ะ
เมื่อเมื่อกี้นี้เจอสาเหตุแล้วนะครับ ที่มันขึ้นขอบไม่ได้นะ ขึ้นขอบยากนะ เราต้องทาเนยตรงบ่าตรงนี้นะครับ มันจะได้ขึ้นขอบง่ายๆนะครับ ทาเนยใส่เยอะๆเลยนะครับ เมื่อกี้ตอนใส่ล้อแรกเราไม่ได้ทาเนยนะครับ พอเจอน้ำมันพืชผมเข้าไปแล้ว ขึ้นเลยนะครับผม โอเค ทาเนยใส่ขอบมันนะครับ เดี๋ยวรอดูล้อที่ผมทาเนยนะ ว่ามันจะ เข้าไหมนะครับ
ใช่เลย รู้แค่
ไอ้เรื่องตัวมันต้องใกล้เคียงกับน้ำ เท่าไหร่
ฮูลาฮูลา
ตอนนั้นที่สีอะไรอ่ะ ตอนนั้นแต่ข้างนี้หรอ ที่แต่ว่าตอนนั้น
บอกแกเขายังไม่แรง
ยังไม่ได้ดูไม่ใช่เหรอ คุณวัดไม่ใช่เหรอ
ว่าแต่ล้อหลัง
อะไรวะนะ
เนี่ยจริงเข้าไปเลย
เอ้า
เนี่ยจริงเข้าไปเลย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม็กเขาแตกมันใช่อะไรหรอก มือเหล็ก
เขียวนะเว้ยพูดไปเล่นไปขนาดไม่โดนนะแบบ ลมมันกระแทกมาตรงเนี้ยให้เด็กมันจับอ่ะ
โอ้
แม่งเล็บเขียวเลยอ่ะ
ใช่
เออแต่มันไม่โดนหนีบนะแต่มันเล็บเขียวเลยลมมันกระแทก
เขาลมเท่าไหร่เนี่ย
ลูกฝายังหลุดเลยอ่ะแรงไม่แรง
เขาเติมเขาเติมลมเท่าไหร่
จะไปรู้เธอเหรอเธอไปวัดไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวเติมเท่าไหร่
บอกกิเตอร์แล้วลมพวกนี้มาวัดวัดหน้าหลังลมเลยแล้วก็
ล้อใหญ่เอาใช่ไหม วันนั้นวันนั้นเราเติมรถใหญ่ไปเท่าไหร่สี่สิบเหรอ
เราก็ดูลมเก่าเขานั่นแหละว่าเขาเติมมาเท่าไหร่แล้วก็เผื่อ ห้าสิบแปดละมึงเอ้ย
จำได้
อีกพวกหัวควาย
ฮะ เห็นเห็นไหมครับล้อนี้พอทาเนยแล้วมันขึ้นขอบง่ายนะเห็นไหม ล้อก่อนหน้านี้ลืมทาเนยนะครับ
ใจคน คนไม่ดีไม่
รอนายรอนะรอนะ ล้อเล่น
ไม้ที่ใครกัน
เก็บเครื่องมือก่อนจาน เอาสัมภาษณ์นะครับทำไมคุณถึงถ่วงล้อครับ
ล้อไม่นิ่งครับ
โอ้ถ่วงแล้วให้มันได้อะไรครับ
ถ่วงแล้วให้มันวิ่งดีครับ
โอ้วิ่งถึงห้าร้อยไหมครับ
ร้อยกว่าครับ
ร้อยกว่าโอเคครับขอบคุณครับ
รถ รถวีโก้ธรรมดาของเฮียเนี่ยเราเราเราแปลงเอาไอ้ไอ้คาลิเปอร์ของไอ้ไอ้ฟอร์จูเนอร์พวก
ฮะ
ไอ้ตัวขับสี่ใส่ได้ป่าวะมันมีสี่ pot อ่ะ เฮ้ยมันมีไอ้อะไรมีสองพัน
ตรงมาเลยตรงมาเลย ตรงมาเลยครับตรงมาเลย ตรงมาเลยพอพอ ขวานิดนึงขวานิดนึง เอกเอกขวาเอก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขวาเอกขวาเอก มามา ขวาเอกเดินหน้ามาเลย ตรงมาเลยพอ ใครมาเห็ดคอม ใครใครมาเห็ดคอมวะ
ฮะ
ใครเห็ดคอมมาวะ
ใช่ปะ
ใครเห็ดคอมมาวะ มันหารถมันเบน อ้าว มันหายไปใส่ไปแล้ววะ โบเขียนไปเรื่อยไม่กดรถกันเลย ถอเลยจ้าถอเลยถอเลย เดินหน้ามาเลยจ้า โฟโตแล้วโฟโตแล้ว แปะเลยแปะเลย ฮะ เสร็จยัง เสร็จรอบอ่ะ
เจ๋มาแปะครับ
เสร็จยัง
เจ๋มาบอก
เสร็จยัง
เป็น
เสร็จเนย ในยางเนี่ย ไปเลยจ้า
ผมก็มารับ
กลับมาแล้วไม่ต้องมานะจ้า นั่นนะอาจารย์ คุณทำงานคุณได้เงินเดือนละกี่แสนอาจารย์
โอ้ไม่ต่ำกว่าล้านนะครับ
เดือนละล้านเลยเหรอ คุณเอาเงินไปไว้ไหนหมดอาจารย์
ไว้ในท้องทางขี้
ไว้ในท้อง คุณเอ่อเมื่อไหร่คุณจะรวยอาจารย์
เออถ้าหมดชีวิตก็รวยแล้ว
โอ้โอเค
ตายไปก็รวยแล้ว
ตอนนี้ผมรวยแล้วนะอาจารย์
รวยอะไรรวยฮัมอ่ะ